ค่ะ อันนี้ชื่อเอดานะคะ หนูเรียน Year สิบสอง ที่โรงเรียน Wellington East Girls College ค่ะ
โอเค เอด้าไปเรียนมาเป็นระยะเวลากี่ปี
ค่ะ หนูเรียนเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งปีนะคะ ก็คือหนูอะเริ่มเรียนตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วก็จบประมาณเดือนธันวาค่ะ
คราวนี้ความรู้สึกก่อนที่เอด้าไปอะค่ะมีความรู้สึกกังวลเรื่องอะไรบ้างแล้วพอไปถึงมันเป็นยังไงเหมือนที่เราคิดหรือเปล่า
คือตอนแรกเนี่ยหนูอะกังวลเรื่อง host มากๆว่าแบบเออจะเข้ากับ host ได้ไหมหรือว่าจะปรับตัวได้ไหมจะมีเพื่อนหรือเปล่าเพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าแบบเออเป็นยังไงบ้างแล้วหนูก็ต้องบินไปคนเดียวด้วยหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบกลัวว่าแบบเออจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่าคือตอนไปแล้วจริงๆอ่ะหนูรู้สึกว่าแบบเออมันก็โอเคนะคือหนูอะมีปัญหากับ
อืม
host จริงๆแต่ว่ามี roommate ด้วยแต่ roommate หนูอะน่ารักมากเหมือนเราสนิทกันแบบภายในแค่สามวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็หนูกับ roommate อะก็คือเหมือนสนิทกันแต่ต้นแล้วก็อยู่ด้วยกันจนถึงตอนสุดท้ายเลยคือแบบหนูรู้สึกว่าแบบมันได้พัฒนาหลายๆอย่างมากแล้วคือ roommate หนูเป็นคนฮ่องกงกับคนญี่ปุ่นแล้วเราก็เลยต้องพูดภาษาอังกฤษกันอะไรอย่างนี้หนูก็เลยรู้สึกว่าแบบหนูแบบพัฒนาภาษาอังกฤษมากขึ้นด้วยจากการที่ได้คุยกับสองคนนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
คือตอนที่หนูมีปัญหากับ
อืม
host นะคะอย่างแรกเลยคือหนูบอกคุณพ่อคุณแม่ก่อนแต่ว่าพอหลังจากนั้นนะคะหนูอ่ะก็เหมือนทนไปแป๊บนึงว่าแบบเออบางทีแบบอาจจะเป็นเราเองที่ปรับตัวไม่ได้หรือเปล่าแต่ว่าทนไปประมาณเกือบสามอาทิตย์นะคะหนูรู้สึกว่าแบบเออมันแบบไม่โอเคแล้วนะหนูก็เลยติดต่อทาง
อืม
agent ไปว่าแบบเออหนูอ่ะแบบเครียดนะว่าแบบรู้สึกว่าแบบอยู่กับเขาแล้วเหมือนเขาไม่ค่อยแบบถูกสไตล์กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือทาง agent เนี่ยก็ช่วยประสานงานกับโรงเรียนให้แล้วคือหนูก็รู้สึกแบบขอบคุณมากๆตรงนั้นนะคะเพราะว่าแบบหลังจากนั้นแป๊บเดียวหนูก็ได้เปลี่ยน host แล้วก็คือ host ก็คือดีมากๆค่ะ เอ่มคุณครูหนูจะบอกก่อนว่าคุณครูอะน่ารักมากๆแล้วคือหนูอะชอบครูอินเตอร์ที่สุดคือครูอินเตอร์เนี่ยจะมีสามคนก็คือมิสรอสมิสโจแล้วก็มิสอาตีนานะคะก็คือมิสมิสรอสเนี่ยส่วนมากเขาจะเป็นเหมือนครูใหญ่เขาก็จะแบบเหมือนคอยดูภาพรวมอะไรอย่างนี้แล้วก็มิสโจเนี่ยก็คือเป็นครูที่เหมือนเด็กทุกคนปรึกษาหมดเพราะว่าเหมือนครูเขาอาจจะเป็นคนที่ดูแลเรื่องแบบการศึกษาของเด็กหรือว่าแบบเวลาเด็กมีปัญหาเรื่องแบบตารางหรืออะไรเงี้ยก็จะต้องผ่านมิสโจหรือว่าแบบเด็กอยากไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมิสอาตีนาก็คือหนูชอบเขาที่สุดเพราะว่าเขาใจดีมากเขาจะดูแลเรื่องการหาบ้านอะไรอย่างนี้คือถ้าสมมติว่าใครมีปัญหาหรือว่าแบบรู้สึกว่าแบบไม่พอใจตรงไหนก็สามารถคุยกับเขาได้เลยเพราะว่าเขาน่ารักมากๆแล้วก็แบบน่ารักทั้งสามคนเลยก็คือคุยได้หมดแล้วก็เอ่อเรื่องการศึกษาที่นู่นนะคะก็คือมันชื่อว่า
อืม อืม
NCEA ซึ่ง
อืม
หนูรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะดีนะคะเพราะว่าเหมือนเราจะได้เลือกวิชาเองเลยแล้วแบบหนูรู้สึกว่าแบบเอออันเนี้ยดีเพราะว่าแบบโรงเรียนไทย ที่หนูอยู่อะแบบมันก็ยังเลือกไม่ได้ขนาดนั้นมันก็ยังมี fix อยู่ว่าเราต้องเรียนวิชานี้นะวิชานี้นะวิชานี้นะแล้วแบบบางทีเราก็ไม่ได้อยากเรียนอะไรอย่างนี้แล้วคือหนูก็เลยรู้สึกชอบตรงนี้มากๆแล้วก็ที่นู่นไม่ค่อยมีการบ้านนะคะสำหรับโรงเรียนหนูนะคือหนูรู้วิชาที่หนูเลือกอะเหมือนแบบมัน
อืม
weight คะแนนที่การสอบมากกว่าหนูรู้สึกว่าโรงเรียนอะเขา weight คะแนนที่การสอบมากกว่าก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ chill กว่าที่ไทยหนูก็รู้สึกว่าแบบเออมีความสุขแล้วก็ได้ทำกิจกรรมเยอะด้วยตอนที่โรงเรียนหนูเพราะมันก็จะมีกิจกรรมเหมือนแบบคือหนูลงวิชา business ก็จะมีเป็นแบบ business activities แล้วก็ได้ไปสวนสัตว์อะไรอย่างงี้ถ้าเป็นเด็กอินเตอร์เนี่ยมันก็จะมีงานเยอะมากเช่นแบบ food fair อะไรอย่างงี้ที่เราจะได้แบบขายขายอาหารแบบตามวัฒนธรรมของเราอะไรอย่างงี้ก็คือสนุกมาก คือระบบ NCEA นะคะส่วนมากเนี่ยข้อสอบมันจะเป็นข้อเขียนจะยากนิดนึงเพราะว่าหนูเองเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ถนัดเขียนแล้วโรงเรียนไทยอ่ะมันก็เป็น choice ซะส่วนมากนะคะและคือเหมือนยิ่งเราแบบอธิบายเยอะเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะได้คะแนนมากขึ้นเท่านั้นซึ่งเกรดเนี่ยมันจะแบ่งเป็น
อืม
not achieve achieve merit merit แล้วก็ excellence นะคะซึ่งถ้าสมมติว่าเราอธิบายได้ดีหรือว่าแบบเขียนได้เยอะหรือว่าแบบเขียนเรารู้สึกว่าแบบครูรู้สึกว่าแบบเออคนนี้อธิบายดีมากก็จะได้เป็นแบบ excellence อะไรอย่างนี้นะคะซึ่งแต่ว่าวิชาที่หนูเลือกส่วนมากเนี่ยจะเป็นวิชาเขียนหนูเลยรู้สึกว่าแบบค่อนข้างยากหน่อยที่เราอ่ะจะทำได้ excellence เพราะว่าแบบแบบหนูอะก็ไม่ได้ใช้ภาษาได้เหมือนเด็ก local หรือว่าแบบไม่ได้มี understanding ที่แบบเข้าใจมากขนาดนั้นแต่หนูรู้สึกว่าแบบเออแบบมันก็ได้ข้อดีเหมือนกันก็คือถ้าเราเขียนได้มันก็เข้ากับว่าแบบเราเข้าใจในเนื้อหาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ที่เอดาทำ NCEA เนาะ Level ทู ภายในหนึ่งปีเลยคราวนี้เนี่ยเรามีที่ปรึกษายังไงคุณครูวางแผนให้เรายังไงบ้างอืม
อ๋อก็ที่เหมือนที่หนูบอกคือหนูอะก็ปรึกษากับมิสโจว่าแบบต้องเก็บเก็บเครดิตเท่าไหร่จะต้องเก็บตัวไหนบ้างแบบสมมตินะว่าแบบเออมันชนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็แบบเออมิสโจเขาก็ให้คำปรึกษาว่าแบบเออแบบตัวนี้นะเครดิตมีมากกว่านะควรทำตัวนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาพอเขาจัดตารางมาให้แล้วหนูก็จะแบบไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ว่าแบบเออเราต้องอ่านอันนี้นะเราก็ต้องอ่านอันนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบรู้สึกว่าแบบมิสโจช่วยมากๆเพราะว่าแบบบางอันที่เครดิตหนูอะมันขาดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมี assignment ที่แบบนอกเหนือจากนั้นแล้วก็มาให้เราทำแบบตอนปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็รู้สึกว่าแบบมันช่วยมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยได้ตาม plan เนาะที่หนู plan ไว้ว่าจะไปปีหนึ่งเนาะ
ใช่ก็คือหนูได้แบบถึงแปดสิบพอดีเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
โอเค อืม
ในปีหนึ่งใช่
แล้ววิชาที่หนูเลือกอะค่ะมันมีทั้ง external แล้วก็ internal ป่ะหรือว่าบางวิชามันมีแค่ external
มันมีทั้งคู่ค่ะคะแนนที่หนูได้ตอนเนี้ยมันยังมันมีมันออกมาแค่
อืม
internal แต่คือแค่ internal หนูก็ได้แบบมากกว่าแปดสิบแล้วหนูก็เลยรู้สึกดีใจมากๆแล้วอะไรอย่างงี้ค่ะเออผ่านแล้วอะไรอย่างงี้ ค่ะก็คือพอหนูกับ housemate คนหนึงเนี่ยอยู่โรงเรียนเดียวกันพอกลับบ้านแล้วเราก็จะกลับด้วยกันแต่ว่าแบบบางทีพวกเราก็ไปในเมืองแล้วก็ไปเดินเล่นกันก่อนกลับบ้านคือหนูจะบอกว่าชีวิตที่นู่นแบบสนุกมากๆเพราะว่าเหมือนเราอ่ะจะต้องเดินทางด้วยตัวเราเองคือเราไม่มีพ่อแม่อยู่ด้วยเวลาเราไปไหนเราก็จะแบบเออก็แค่บอก host ว่าแบบเออเราจะไปที่นี่นะเราจะกลับกี่โมงหนูรู้สึกว่ามันเป็นแบบอิสระดีว่าแบบเราได้ไปไหนเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยเขาก็มีจัดกิจกรรมให้อย่างเช่นเหมือนถ้าเป็นพวกเด็กอินเตอร์เขาก็จะมีเหมือนประมาณว่าพาไปเที่ยวหรือว่าของหนูเนี่ยเขาก็จะมีพาไปแบบตีแบดแล้วก็มีกิจกรรมนอกโรงเรียนอย่างเช่นไปต่างเมืองก็คือเหมือนของหนูเนี่ยเขามีครูก็จะจัดทริปเป็นทริปสกีนะคะแล้วหนูรู้สึกชอบตรงนั้นที่สุดแบบเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเพราะว่ารู้สึกว่าอยู่ไทยแบบมันไม่มีหิมะเราเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่แบบเราไม่สามารถสัมผัสได้ที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบชอบมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะเวลลิงตันก็คือหนูชอบเรื่องเอ่อการเดินทางมากๆเพราะว่าเขาก็จะมี bus แล้ว bus เนี่ยก็จะแรกๆก็จะงงๆนิดนึงแต่ว่าโดยทั่วไปเราจะใช้แอปที่ชื่อว่า Metlink กับ Snapper นะคะก็คือเราจะติดบัตรก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินขึ้นไปนั่งแล้วทีนี้เหมือนประมาณว่าตอนแรกๆเหมือนหนูก็งงๆว่าแบบเออมันต้องกดลงตรงไหนอะไรเงี้ยแต่คือหนูอะค่อนข้างจะโชคดีเพราะว่าหนูมี housemate ก็สอนหนูว่าแบบต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เมืองก็จะเป็น feel เหมือนประมาณว่าแบบไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่แต่ว่ารู้สึกว่าเมืองค่อนข้างที่จะแบบ art อยู่นะก็คือแบบเมืองสวยอะไรอย่างนี้หนูชอบมันอาจจะไม่ได้แบบผวือผวาแบบมีตึกหลายๆชั้นอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ไทยแต่หนูรู้สึกว่าบ้านเมืองเขาแบบค่อนข้างที่จะแบบสวยแล้วก็แบบเป็นระเบียบอยู่แล้วใช่หนูชอบมันไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือนอกจากบัสเขาใช้รถรถรางด้วยใช่ไหมคะรถรางหรือรถไฟใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่มีรถไฟด้วยค่ะแต่ว่าหนูไม่เคยมีประสบการณ์นั่งรถไฟหนูก็เลยไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามีรถรางที่เหมือนจะเป็นขึ้นไปแล้วก็เป็น
อืม
Botanic Garden อันนั้นหนูแบบ recommend คือสวยมากเป็นแบบมีสีอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
อืมอืม แล้วทะเลอย่างเงี้ยค่ะอยู่ใกล้ไหมคะอยู่ใกล้ทะเลไหม
อยู่ใกล้ทะเลค่ะข้างที่จะแบบอยู่ติดกันหมดเลยก็คือเดินไปไหนก็จะเป็นที่แล้วก็คือทะเลคือแบบทะเลสวยมากแบบทะเลแบบน้ำใสแจ๋วเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่างๆหนูก็ไปเล่นทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่วิวสวยไปถ่ายรูปอะไรอย่างงี้
อืม แล้วก็เอด้ามีจองไปสอบ ไอเอลส์ด้วยใช่ไหมตกลงได้สอบไหมคะหนูได้สอบไหม
อ๋อหนูจองเป็นสอบ แซท ค่ะก็คือ
อ๋อสอบแซทโอเค
ได้สอบค่ะแล้วหนูอะก็คือให้ Miss โจช่วยเนี่ยแหละคือหนูคือเหมือนเขาอะก็ให้แบบเขาหา host ให้หนูเลยคือหนูรู้สึกแบบขอบคุณมากคือหนูแค่บอกเขาแบบเอออยากไปที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาแบบ
อืม
helpful มากเพราะว่าเขาก็ช่วยหนูทั้งแบบการเดินทางการไปนู่นอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูอะค่อนข้างโชคดีเพราะว่าหนูอะมีเพื่อนคนไทยที่อยากไปสอบ แซท เหมือนกันหนูก็เลยไปกับเขาไปต่างเมืองแต่ว่าพอหนูไปถึงตรงนั้นนะก็คือมีคนจากโรงเรียนที่หนูจะสอบมารับเลยคือหนูรู้สึกขอบคุณแบบ คุณครูมากๆที่เขาแบบช่วยตั้งแต่แบบการเดินทางไปยังแบบที่พักเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็คือคุณครูแบบช่วยเด็กสุดๆแบบดีมาก
อืมน่ารักมากๆเลยเนาะ
ๆค่ะ
แล้วถ้าเกิดเราเจ็บป่วยอะคะเราอยู่ที่นู่นเจ็บป่วยเนี่ยหนูหนูมีป่วยมีอะไรบ้างไหม
อืมค่ะหนูมีเป็นประมาณเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็อย่างแรกหนูก็บอก
อืม
host ก่อนแล้วถ้าเหมือนแบบแต่ host หนูเขาน่ารักมากเขาตอนแรกเขาก็นึกว่าหนูป่วยมากแบบจะพาไปโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้เลยแต่ว่าเออไม่เป็นไรค่ะก็คือแบบว่ามีเขาก็มียาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนประมาณว่าเขาช่วยเราเต็มที่หรือว่าแบบถ้าเขาแบบช่วยเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หนูก็ติดต่อ Miss อาติน่าเหมือนกัน Miss อาติน่าบางแบบเขาบอกหนูว่าแบบเดี๋ยวเขาจะขับเอายามาให้เลยคือหนูแบบ
เออ
ซาบซึ้งมากแบบเขาน่ารักมากแล้วแบบ หนูรู้สึกว่าเขาช่วยแบบหลายเรื่องมากเพราะว่าตอนที่หนูกลับมาจากไครสต์เชิร์ชอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันดึกแล้วแล้วเราก็ต้องแบบถือกระเป๋าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คือนั่ง
อืม
bus ก็ลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันดึกแล้ว Miss อาติน่าเขาก็แบบขับรถมารับอะไรอย่างเงี้ยคือหนูแบบ
โอ้โห
โอ้แบบรักเขาเลยแบบเขาแบบช่วยเด็กสุดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหนูรู้สึกว่าอย่างแรกเลยคือหนูอะได้ช่วยเหลือตัวเองเยอะมากๆเพราะว่าตอนที่อยู่ที่ไทยเนี่ยคือเวลาหนูอะจะไปโรงเรียนหรือว่าจะไปที่ไหนก็ตามก็คือหนูก็มีพ่อแม่รับส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่นู่นหนูต้องทำทุกอย่างเองตั้งแต่แบบคือปกติตอนหนูจะไปโรงเรียนพ่อแม่ก็จะแบบมาเรียกว่าแบบเออต้องตื่นได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอที่นู่นอะมันไม่มีคนมาเรียกแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบตัวเองก็คือเราก็ต้องแบบเออนั่งนาฬิกาปลุกเองต้องเดินไปโรงเรียนเองอย่างบ้านหนูอะคืออยู่ไกลจาก
อ่า
bus stop แบบยี่สิบนาทีอะหนูก็ต้องเผื่อเวลาเดินทางเวลาขึ้น
อืม
bus เหมือนก็ต้องเช็ค bus เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบเออเราได้ช่วยเหลือตัวเองเยอะขึ้นมากๆนะว่าแบบเราไม่ได้แบบไปไหนคนเดียวได้ทำอะไรใหม่ๆคนเดียวหรือว่าแบบบางคือเหมือนเมื่อก่อนก็คือแบบเวลามีอะไรหนูก็จะเป็น feel แบบพึ่งแบบบอกขอให้พ่อแม่ไปเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอไปอยู่ที่นู่นหนูก็รู้สึกว่าแบบหนูได้ทำทุกอย่างด้วยตัวเองแบบไม่ต้องพึ่งเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราได้ตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปอยู่นู่นก็ได้แบบมุมมองใหม่ๆมากขึ้นเพราะด้วยความที่ว่าเราจะต้องอยู่กับแบบเพื่อนต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้
อืม
ความแบบซึมซับวัฒนธรรมเขามาด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะเข้าใจโลกมากขึ้นแบบเออคนนี้เขามองโลกอย่างนี้นะคนนี้มองโลกอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อาหารการกินอะไรก็โอเคใช่ไหมคะ host ดูแล
ใช่ค่ะของหนูอ่ะพอหนูย้าย
อืม
host ไปแล้ว host หนูอะน่ารักมากคือเขาเป็นคนจีนนะคะอาหารก็เลยค่อนข้างถูกปากหนูหน่อยเพราะว่าแบบเอเชียเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูจะบอกว่าแบบตอนที่หนูอยู่บ้านคนที่เขาเป็นแบบเหมือน
อืม
local อะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออาหารก็ดีเหมือนกันหนูอะชอบลาซานญ่ามากมันเป็น
อืม
feel แบบชีสแล้วก็แบบมี beef หรือว่าแบบมันมีแบบเป็นทั้งแบบผักแล้วก็แบบเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูรู้สึกว่าอาหารอร่อยใช่ชอบค่ะ
อืมอร่อยใช่ไหมคราวนี้ไปใหม่ๆอ่ะให้ให้แชร์ประสบการณ์กับเพื่อนที่บางทีเขาอาจจะแบบเพิ่งเดินทางครั้งแรกแปลว่าเราไปปุ๊บเนี่ย host เขาก็จะบอกเราใช่ไหมว่ากฎในบ้านเป็นยังไงเดินทางไปโรงเรียนต้องทำยังไง่
ใช คือของหนูเนี่ยเขาแปะกฎไว้เลย
อืม
แล้วเขาก็ให้เราอ่านว่าแบบกฎมีอะไรบ้างนะตึ๊ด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 อะไรอย่างนี้ใช่
อ่า อืม
แล้วเขาก็แล้วเขาแล้วเหมือนตอนแรกเขาก็จะขับรถไปแล้วเขาก็จะบอกนะว่าแบบเออเราต้องลงบัสตรงนี้นะขึ้นบัสตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็จะบอกเราก่อนเราก็จะแบบเออรู้สึกว่าแบบโอเคเรามีความรู้อยู่นะอะไรเขาน่ารัก
อืม และการมีแบบ housemate ก็ดีใช่ไหมเพราะว่าเราก็จะได้แบบพึ่งพามี่เพื่อนเนาะเออ
ใช ใช่ค่ะคือเหมือน housemate ที่อยู่บ้านเดียวกับหนูอะคือเหมือนเขาเคยเรียนมาก่อนด้วยเขาก็เลยพาหนูไปนู่นไปนี่ไปนั่นหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบเออดีมากอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบพอมีปัญหาก็ปรึกษากันได้อะไรเงี้ยค่ะถึงแม้ว่าแบบเราจะต่างเชื้อชาติกันแต่หนูรู้สึกว่าแบบเราสนิทกันได้เร็วมากๆเพราะว่าเหมือนด้วยความที่ว่า housemate หนูเป็น feel เหมือนชอบเข้าสังคมทั้งสองคนก็เลยแบบสนิทกันเร็วมากก็แบบเราก็ได้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างด้วยกันแบบดูหนังเดินเล่นไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบเป็น moment ที่ดีมากๆ
แล้วการหาเพื่อนนะคะนอกจากว่าเพื่อน international เนี่ยหนูหนูมีเพื่อนที่นู่นเนี่ยสมมติเป็นกีวีเลยเนี่ยมันยากไหม
อ๋อถ้าเป็นกีวีสำหรับหนูนะคะหนูรู้สึกว่ามันต้องใช้เวลานิดนึงคือหนูอะก็มีเพื่อนเป็นกีวีเหมือนกันแล้วก็แบบสนิทกันด้วยอะไรอย่างนี้ก็คือหนูอะเรียนคลาคลาสดราม่านะคะแล้วเหมือนคลาสเนี้ยมันจะต้องทำงานเป็นงานกลุ่มหนูก็เลยรู้สึกว่าได้คุยกับเขาเยอะขึ้นเขาค่อนข้างจะ open minded นะคะก็คือเขาก็รับฟังว่าแบบเออเขาก็เข้าใจมุมเรานะว่าเราเป็นเด็กใหม่มาอะไรเงี้ยเขาก็แบบเขาสอนเขาช่วยหนูเต็มที่มากหนูรู้สึกว่าแบบสังคมเพื่อนที่นั่นน่ารักมากๆก็ เออเพื่อนฮ่องกงหนูเขาก็มีเพื่อนเป็นเด็ก local เยอะเหมือนกันแล้วหนูก็แบบไป make friend อะไรอย่างงี้แล้วเขาก็แบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกแบบชอบหนูรู้สึกว่าโรงเรียนนี้เพื่อนน่ารักทุกคนแล้วเขาก็แบบ friendly open minded ทุกคนเลย
แล้ววิชาเรียนที่หนูบอกว่าเออมันแตกต่างจากบ้านเรามีวิชาอะไรที่น่าสนใจที่มันไม่เหมือนบ้านเราบ้างอย่างเมื่อกี้ดราม่าเนาะทำให้เรามีเพื่อนใช่ไหม
ใช่ คือหนูลงวิชา business วิชา media วิชา drama แล้วก็ที่เหลือสามอันเป็น math กับอังกฤษอังกฤษอีกตัวหนึ่งก็คือจะไม่เหมือนที่ไทยก็คือสามอันที่เป็น
อืม
business media drama หนูรู้สึกว่าแบบเออมันก็สนุกดีนะเหมือนเหมือนมันเป็นวิชาที่แบบเราจะได้ใช้อะค่ะคือเหมือนหนูอะไม่ใช่สายวิทย์หนูก็เลยเลือกสายที่เป็นพวกสายศิลป์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบเออมันตอบโจทย์เราดีนะแบบเราไม่ต้องเรียนเหมือนที่ไทยเพราะว่าที่ไทยเนี่ยโรงเรียนหนูก็จะต้องบังคับให้เรียนเคมีฟิสิกส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูก็รู้สึกแบบบั่นทอนว่าแบบเออเราไม่เราไม่จำเป็นต้องใช้วิชาพวกนี้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกเออชอบแบบนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 เออ พี่พี่เจนดูแลน้องเอดาเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ค่ะ ค่ะคือหนูจะบอกว่าหนูขอบคุณพี่ๆทางเจนมากๆค่ะเพราะว่าพี่ทางเจนเนี่ยเขาไม่ได้อยู่แค่แบบพอเราจ่ายเงินเสร็จแล้วเขาก็แบบไปคือเขาอยู่กับเราตั้งแต่แบบตอนเราแบบอยู่จนต้นจนจบอะจนหนูจบหนูก็รู้สึกแบบขอบคุณพี่ๆมากๆที่แบบคอยดูแลทุกอย่างเลยเพราะว่าตอนที่หนูมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแบบสิ่งแรกที่หนูคิดถึงก็คือแบบพวกพี่ๆเจนแล้วพอเราหนูปรึกษาปัญหาไปคือเหมือนพี่ๆก็จะแบบตอบกลับมาเร็วมากๆหรือว่าแบบคอยช่วยหาข้อมูลให้ทุกอย่างเลยคือหนูรู้สึกแบบซาบซึ้งมากๆค่ะแบบรู้สึกว่าแบบขอบคุณมากๆจริงๆที่แบบคอยช่วยมาตลอดแบบแล้วก็เรื่อง
อืม
host อย่างเงี้ยคือหนูรู้สึกว่าแบบหนูอะแบบเจอเรื่อง host ที่แบบไม่ค่อยดีมาเหมือนไม่ค่อยตรงกับไลฟ์สไตล์หนูเท่าไหร่แล้วแบบพี่เจนก็แบบช่วยประสานงานกับโรงเรียนเต็มที่อะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกแบบเออแบบภูมิใจอะไรเงี้ยค่ะ
อืมขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณ